สวัสดียามเช้านะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดคุย ประเด็นเรื่องโคกหนองนาอีกหนึ่งคลิปนะครับ โคกหนองนานะครับ ผมว่าเป็นประเด็นที่คนส่วนใหญ่นะ เกิน ร้อยละเจ็ดสิบเลยแล้วกันนะครับ ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนในหลายๆอย่างหลายมิตินะครับ อ่ะผมก็ออกมานั่งตกปลานะครับ เล่นแล้วก็ให้อาหารปลาในบ่อปลาตัวเองไป แล้วพูดคุยกันนะครับ <coughs> เหมือนปลาจะกินเบ็ดเมื่อกี้นี้ โคกหนองนาในมุมที่ผมจะพูดถึงนะครับ คือ เป็นโคกหนองนา โดยหลักการของ อาจารย์ยักษ์นะครับ ในนามของมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาตินะครับ ที่ให้ หลักแนวทางไว้นะครับ ไม่ได้พูดถึงไอ้โคกหนองนาที่หน่วยรัฐกันมาทำกันเมื่อกี้ที่ ประโคมข่าวกันตูมๆแล้วก็ทำแล้วก็เจ๊งกันไปไม่รู้กี่รายต่อกี่รายนะครับ หมดเงินหมดทองไปนะครับ ผมจะพูดในบริบทที่ เป็นหลักการโดยหลักการที่ อาจารย์ยักษ์ได้ปูทางไว้นะครับ การจะทำโคกหนองนาสำเร็จนะครับ หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าถ้าไม่มีเงินก็ทำไม่ได้หรอกมันใช้เงินเยอะนะครับ บางคนก็บอกว่า ต้องเติมเงิน เรื่อยๆถึงจะอยู่ได้ทำแล้วไม่มีรายได้จากมัน โอ้เป็นการเข้าใจใน เรื่องของโคกหนองนาที่ผิดอย่างมหันต์นะครับ โคกหนองนา โดยหลักใหญ่ใจความคือการ ทำให้มันพออยู่พอกินนะครับ ถือเป็นการสร้างความมั่นคงขั้นพื้นฐานของชีวิตนะครับ เมื่อมีบ่อน้ำนะครับ คุณก็จะได้เลี้ยงปลาแบบนี้แหละ ไว้อยู่ไว้กินนะครับ เป็นความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ มีแปลงนาเหมือนกันนะครับ โคกคุณก็ปลูกไม้เตรียมไว้สร้างบ้านแบบนี้ก็ได้ หรือจะปลูกสวนผลไม้นะครับ ก็พลิกแพลงไปได้นะครับ หรือว่าโคกหนองนาเนี่ยคุณมีห้าไร่สิบไร่ต้องขุดทั้งแปลงเลยไหมเป็นคลองล้อมรอบเลยไหมถ้าคุณมีเงินมากพอมันก็ขุดได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเงินมันก็ทำตาม สถานะตัวเองนะครับ พอพอประมาณแก่ฐานะตัวเองก็ทำไป มันต้องขุดทั้งแปลงไหมไม่จำเป็นเสมอไปนะครับ ตรงไหนมันเหมาะสมที่จะทำบ่อน้ำก็ทำตรงไหนมันเหมาะสมที่เป็นคลองเป็นร่องน้ำก็ทำก็ได้ ตรงไหนเหมาะสมเป็นแปลงนาค่อยปรับแปลงนานะครับ ไม่ใช่ว่าต้องทำมีสิบไร่ก็ทำไปหมดสิบไร่ อย่างนั้นก็เป็นการเข้าใจที่ยังคลาดเคลื่อน เว้นเสียแต่คุณจะอยู่พื้นที่ราบลุ่มจริงๆนะครับ มันเป็นแต่แปลงนาเดิมฤดูน้ำหลากมามันมันทำอะไรไม่ได้นอกจากทำนา อย่างนั้นคุณจะทำเป็นสวนเป็นคลองยกล่องขึ้นมาเพื่อให้ปลูกผลไม้ได้ โคกคุณก็จะปลูกต้นไม้ได้ ปลูกบ้านได้กันน้ำท่วมได้นั่นอย่างอย่างนั้นถือว่าสมประสงค์กันนะครับ ถ้าคุณอยู่อีสานอย่างผมแล้วพื้นที่คุณเป็นพื้นที่ดอนแบบนี้นะครับ คุณก็ขุดเฉพาะพื้นที่ที่มันเหมาะสมที่จะเป็นบ่อน้ำนะครับ ปรับแปลงนาเฉพาะที่เหมาะสมที่จะเป็นแปลงนาไม่ใช่ไปขุดคลองทั้งโคกเต็มโคกไปหมด ถึงฤดูแล้งก็เก็บน้ำกันไม่อยู่นะครับ เนี่ยหลักใหญ่ใจความมันอยู่ประมาณนี้นะครับ ทำให้ พออยู่พอกินให้มันเกิดความมั่นคงขั้นพื้นฐานของชีวิตนะครับ ส่วนคุณจะไปต่อยอดให้มันเกิดอะไรได้อะไรยังไง อีก step หนึ่งนะครับ แต่ขั้นพื้นฐานคือให้มันเกิดความพออยู่พอกินก่อนนะครับ และทีนี้เนี่ยประเด็นที่เราจะพูดคุยกันจริงๆวันนี้ก็คือว่า หลายคนบอกว่าโอ้ไม่มีเงินทำไม่ได้นะโคกหนองนา แน่นอนครับ ไม่มีเงินเนี่ยมันก็ทำยากอ่ะ ใช่ว่าทำไม่ได้นะก็อาจจะทำได้อยู่แต่มันยากมากนะครับ เว้นแต่คุณจะมีแรงมากพอที่จะใช้จอบเสียมขุดเองไหมล่ะปรับแปลงนาเองไหมล่ะปั้นคันนาเองไหวไหมล่ะนะครับ เอาจอบขุดบ่อน้ำเองเหมือนพ่อผายสร้อยสากลางไหมล่ะไหวไหมล่ะนะครับ คำว่าใช้เงินในที่นี้ไม่ใช้น้อยก็ใช้มากนะครับถ้าคุณมีมากคุณอยากทำยิ่งใหญ่อลังการมันก็จำเป็นจะต้องใช้เยอะเป็นธรรมดานะครับจ้างรถขุดจ้างรถปรับแปลงนานะครับซื้อพันธุ์พืชมาปลูกนะครับเป็นธรรมดานะครับ แต่ถ้าคุณทำมาเยอะอ่ามันก็ใช้งบประมาณน้อยลงไปนะครับถ้าเรามีทุนน้อยจริงๆเราจะอาจจะจ้างอ่าอย่างบ่อน้ำก็อาจจะจ้าง ไปไม่ใช่ดิไปเข้าร่วมโครงการบ่อสมทบก็ได้ สองพันห้าร้อย นะก็ได้บ่อประมาณสองงานแล้วเปล่า อย่างนั้นก็ได้มันก็จะใช้เงินไม่เยอะนะครับ ปรับแปลงนาก็ค่อยทำไปปีละนิดปีละหน่อยก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องทำเปี้ยงเดียวทีเดียวให้เสร็จเลยก็ได้นะครับ ไปพลิกแพลงไปได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดในคลิปนี้ที่จะพูดคุยก็คือว่า มีแค่เงินมันมันไม่สำเร็จนะมันมีตัวแปรมากกว่าคำว่าตัวเงินนะครับต่อให้คุณมีเงินมาเนรมิตเนี่ย มันอาจจะไม่สำเร็จนะมันมีอีกสองอย่างนะผมว่าที่ควรจะมีในการทำโคกหนองนานะครับ ข้อแรกเลยคือคุณต้องมีความรู้ด้วยนะครับ ความรู้ในที่นี้นะครับผมก็แยกไปเป็นสองอย่างนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันแยกเป็นอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่สองนอกจากความรู้แล้วอะไรอีกที่ควรจะมี ความเพียรหรือว่าความวิริยะนะครับความอดทนความขยันของคุณนั่นแหละนะครับ บางคนอะเหอะตามกระแสยิ่งไอ้หน่วยโครงการรัฐที่เขามาทำโครงการกันเมื่อกี้เนี่ย ทำกันตูมๆไม่รู้ว่าพื้นที่ตัวเองเหมาะสมไหมก็แห่ทำไปทำทำไปก็ทิ้งไปก็ รกร้างต้นไม้ก็ตายผลไม้ก็ตาย บ่อน้ำก็ตื้นเขินไป ด้วยความว่าขาดความรู้และขาดความเพียรนะครับ มีแค่เงิน สำเร็จยาก มีแค่เงินและมีความรู้ แต่ขาดความเพียรมันก็ยากที่จะสำเร็จอีกนะครับมันต้องควบคู่กันไป และที่นี้ความรู้เรื่องโคกหนองนาเนี่ยคุณควรจะรู้อะไรบ้าง อันดับแรกเลยคือเข้าใจหลักการให้มันถ่องแท้ก่อนว่าโคกหนองนามันคืออะไรนะครับ ให้ไปศึกษานะครับอาจารย์ยักษ์ทำไว้หลายคลิปนะของ เอ่อ มูลนิธิกสิกรรมธรรมชาตินะครับ โคกหนองนาคืออะไร ไปศึกษาให้เข้าใจนะครับ ไม่จำเป็นต้องขุดทั้งแปลงเป็นคลองรอบสวนทั้งแปลงก็ได้นะครับ ขุดในพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ ถ้าคุณอยู่พื้นที่ราบลุ่มเนี่ย โอเคเลยนะครับ เอาดินมาถมโคกเพื่อกันน้ำท่วมมันก็จะสมประสงค์กับการสร้างบ้านเรือน การปลูกพืช เห็นไหมอย่างสวนภาคกลางส่วนใหญ่เขาชอบทำสวนยกร่องกัน เพราะฤดูน้ำหลากน้ำมันท่วมหมด เขาก็ต้องยกร่องขึ้นมา ไอ้คลองนั้นมันก็จะสร้างความชุ่มชื่นในสวนคุณ แล้วก็กักเก็บน้ำได้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาได้นะครับ ดินที่ไปถมโคกเนี่ย ก็จะสร้างบ้านเรือนได้ และถ้าคุณอยู่อย่างผมเนี่ย อย่างผมว่าไว้เนี่ย ผมต้องเอาดินไปถมโคกไหมล่ะ ไม่ต้องนะครับ ผมว่าขุดเนี่ยดินเราก็ปั้นๆคันด้านข้างนี่แหละ เสริมขึ้นมานะครับ ดินส่วนหนึ่งผมก็ไปถมจุดจะสร้างบ้านฝั่งนู้นนะครับ แต่ผมต้องขุดทั้งแปลงไหม นี่แหละ ไม่ต้องขุดทั้งแปลงนะครับ เอาตามความเหมาะสม ให้เข้าใจหลักการมันโดยถ่องแท้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือต้องมีคือความรู้เรื่องบริบทพื้นที่ของคุณนะครับ คุณอยู่ภาคไหน ภาคใต้ไหม ภาคเหนือไหม ภาคอีสานไหม ภาคกลางไหม ถ้าภาคใต้เนี่ยคุณขุดเดี๋ยวโอ้โหดีหน่อย เพราะน้ำแทบจะไม่แห้งหรอกในคลองคุณในบ่อคุณ เพราะฝนมันตกหลายเดือน ไม่เหมือนภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานก็ต้องดูด้วยว่าที่คุณเก็บน้ำได้ไหม คุณจะไปขุดบ่อน้ำเนี่ย บางแปลงมันไม่เก็บน้ำนะครับ บางแปลงเนี่ยฤดูแล้งแห้งเลย มีเฉพาะฤดูฝน และถ้าคุณไม่มีแหล่งน้ำที่จะมาเติมในคลองในอะไรอ่ะ ไม่ทำได้ไหมคลองอ่ะ ทำแค่บ่อน้ำได้ไหม อย่างเงี้ย ก็ต้องดูด้วย ถ้าไม่เหมาะสม แต่ทำบ่อน้ำ ทำแค่บาดาลได้ไหม ไว้ใช้น้ำก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่คุณก็จะไม่ได้เลี้ยงปลานะครับ หรือถ้าคุณมีบ่อน้ำแล้วน้ำมันแห้ง คุณมีบาดาลไหม เอาน้ำเติมไหม หรือมีน้ำจากคลองไหม แหล่งน้ำธรรมชาติไหม ไว้เติมบ่อคุณไหมนะครับ หรือต้องขุดเท่าไหร่ ความลึกเท่าไหร่ ต้องปลูกพืชกันลมเท่าไหร่ รอบๆบ่อน้ำเพื่อไม่ให้น้ำมันระเหย พวกนี้อยู่ในชุดความรู้เรื่องการทำบ่อน้ำนะครับ ต้องไปศึกษานะครับ การขุดบ่อน้ำเหมือนกัน ตลิ่งมันควรจะเป็นอย่างไร มีโซนลึกโซนตื้นไหม มีตลิ่งควรจะเป็นยังไงเพื่อไม่ให้ดินขอบบ่อมันทรุดลงไปนะครับ ความลึกมันควรลึกเท่าไหร่ ลึกเกินไปก็ไม่ได้นะนะครับ เลี้ยงปลาไม่ค่อยโตนะครับ ปลาก็ไม่ได้ชอบน้ำลึกเกินไปนะครับ มันมีชุดความรู้พวกนี้อยู่ ต้องไปศึกษาให้เข้าใจนะครับ แล้วบริบทของพื้นที่เนี่ย เป็นดินทรายไหม ดินทรายบางที่มันเก็บน้ำไม่อยู่ คุณไปทำคลองไส้ไก่ เสียเวลาเปล่านะครับ มีน้ำเฉพาะฤดูฝน ฤดูแล้งมาสูบใส่ให้ตายมันก็ไม่อยู่น้ำนะครับ เหมือนกัน ตรงไหนไม่เหมาะสมที่จะทำคลองคุณไม่ต้องทำนะครับ บริบทพื้นที่นี้สำคัญมากนะครับ ถ้าคุณอยู่บนภูเขาเลยเนี่ย ต้องขุดคลองไหม อ่า หรือจะปรับนาปรับเป็นอย่างไรนะครับ เห็นไหมบางบางพื้นที่เป็นที่ภูเขาเขาก็จะปรับนาเป็นขั้นบันไดนะครับ ไม่เหมาะขุดแหล่งน้ำเขาก็ไม่ขุดนะครับ อ่า โอ้ เรื่องนี้สำคัญนะครับ บริบทของพื้นที่ด้วย เมื่อเข้าใจหลักการโคกหนองนา ชัดแจ้งแล้วก็ไปให้ ศึกษาเรื่องบริบทพื้นที่ตัวเองว่ามันเหมาะสมเท่าไหร่นะครับ เหมาะสมมากน้อยแค่ไหนที่จะทำอย่างไรนะครับ ถ้าเข้าใจบริบทพื้นที่แล้ว เข้าใจเรื่องโคกหนองนาแล้วถ้าท่านมีทุนเยอะ ถ้าพื้นที่ท่านเหมาะสม ท่านจะทำทั้งแปลงเลยก็ได้ ทำบ่อสวยๆงามๆ ก็ไม่ติดขัดอะไร ถ้าท่านมีเงินนะครับ แต่ท่านไม่มีเงินก็ทำตามสถานะของตัวเองนะครับ เมื่อมีเงินแล้วมีความรู้แล้วนะครับ ปรับเป็นโคกหนองนาแล้ว บางคนก็ยังไม่สำเร็จอีกนะครับ ด่านแรกคือสำเร็จที่มันเก็บน้ำเก็บอะไรได้เนี่ย สมประสงค์กันแล้วเนี่ย แต่พอทำไปก็ยังบอกว่าเจ๊งอยู่ เจ๊งเพราะว่าขาดความ เพียร ความวิริยะ ความอดทน ความตั้งใจนะครับ บางคนปลูกไป ปีสองปีก็หันหลังให้ปล่อยให้ต้นไม้ตาย ผลไม้ตาย จะไปสำเร็จได้อย่างไรนะครับ แม้แก่นแท้ของโคกหนองนาเนี่ย ก็คือว่าให้มันพออยู่พอกินก่อนเนาะ แต่ว่าถ้าท่านมีพื้นที่อ่ะ เป็นสิบไร่อย่างเงี้ย มันก็ต้องมีการปลูกพืชนั่นแหละ ที่เหลือจากบ่อน้ำใช่ไหม คุณทำบ่อน้ำไว้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาแล้วทำปรับแปลงนาจะไร่สองไร่แล้ว ที่เหลือคุณจะทำอะไร บางท่านอาจจะทำฟาร์มปศุสัตว์เนาะ อ่า มันก็จะเชื่อมต่อไป เรื่องของการเกษตรนะครับทีนี้ บางท่านอาจจะทำฟาร์มปศุสัตว์ บางท่านอาจจะ ปลูกผลไม้นะครับ บางท่านอาจจะทำสวนป่าเหมือนอย่างผมนะครับ อย่างของผมเนี่ยสิบปีนะกว่าจะมีป่าแบบนี้นะครับ ถ้าท่านมาทำปีสองปีแล้วจะให้มันได้ป่ามันก็ยากอยู่นะครับ ปลูกผลไม้บางอย่างก็ต้องใช้เวลานะครับ สามปี สี่ปี ห้าปี หกปี กว่าจะได้ผลผลิตตามแต่ละชนิดของมันนะครับ ปลูกไผ่ก็เหมือนกันก็ต้องใช้เวลา สองสาม ปีนะครับ แม้ปีแรกมันจะแทงหน่อมันก็ยังไม่ได้กอมันใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องใช้เวลานะครับ อย่างปลูกยางพาราก็ใช้เวลา เจ็ด ปี หก ปีนะกว่าจะได้กรีดนะครับ ทุเรียนเหมือนกัน สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปี กว่าจะได้เก็บหมากเก็บผลขายนะครับ ผลไม้บางอย่างเหมือนกัน คุณจะทำปุบปับแล้วให้ได้ขายเลยเนี่ย จะให้มันสำเร็จเลยมันก็ยากอยู่นะครับ ถ้าจะเอาเรื่องความสำเร็จเป็นตัวเงินตัวทองอะเนาะ แต่บางท่านเนี่ยเรื่องการ ทำโคกหนองนาเนี่ย ถ้าขุดปุ๊บแล้วมันเหมาะสมกับบริบทพื้นที่ เก็บน้ำอยู่ ปลูก พืชผักงอกงาม ปลูกผลไม้งอกงาม มีแหล่งน้ำไว้ให้เลี้ยงปลากิน มีแปลงข้าวทำ ทำให้เกิดความมั่นคงในชีวิตขั้นพื้นฐาน แล้วก็เกิดความสุขใจของเขา ตรงนั้นก็ถือว่าสำเร็จแล้วสำหรับบางคนนะครับ อย่าไปวัดกันเรื่องเป็นว่าตัวเงินเลยนะครับ อ่า แค่นั้นบางคนก็ถือว่าสำเร็จแล้วก็มีความสุขสมประสงค์สมจุดหมายของเขาแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ ในการทำโคกหนองนาสำหรับบางคนนะครับ แต่บางคนต้องบอกว่าต้องมีเงินรายได้จากมันให้เลี้ยงชีพได้ อันนั้นคุณก็ต้อง มีความเพียรเพิ่มเติมนะครับ ถ้าพื้นที่คุณน้อยไร่สองไร่ มันก็ยากหน่อย คุณก็จะต้องทำอะไรที่มันทำน้อยๆแล้วขายได้เยอะๆนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าท่านมีพื้นที่ขึ้นมาหน่อยห้าไร่สิบไร่ มันก็พอจะพลิกแพลงไปทำการเกษตรต่อยอดอย่างอื่นได้อีกเยอะนะครับ ถ้าอย่างไร่สองไร่บางคนก็อาจจะปลูกพืชที่มัน หมุนเวียนได้เร็วๆนะครับ ถ้าสี่ห้าไร่ขึ้นไปก็บางคนอาจจะทำสวนผลไม้ บางสวนก็อาจจะแบ่งแยกไปปลูกพืชอายุสั้นอายุเร็วนะครับ คือมันจะมีศัพท์ศัพท์หนึ่งนะ ผมชอบประโยคนี้มาก เขาบอกว่า ปลูกถั่วงอกไปด้วย ปลูกมะม่วงไปด้วยนะครับ มะม่วงกว่าจะเป็นหมากเป็นผลใช้เวลาหลายปีหน่อย แต่เมื่อใดที่มะม่วงเป็นหมากเป็นผลแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องปลูกถั่วงอกไปด้วยนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านปลูกผลไม้บางอย่าง หรือทำฟาร์มปศุสัตว์บางอย่าง กว่ามันจะ ให้ดอกผลท่านอาจจะใช้เวลา สาม ปี สิบ ปี ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปี แล้วแต่บางอย่างเนาะ แล้วระหว่างนั้นล่ะ ท่านจะทำอะไร ถ้าท่านไม่ได้ทำงานประจำที่จะเลี้ยงชีพได้ ควรจะมีพืชอย่างอื่นไหมที่ทำแล้วได้เร็วๆ กิจกรรมอย่างอื่นไหมที่ทำในสวนแล้วต่อยอดขายได้เร็วๆ ได้ดอกผลเร็วๆ มันก็มีให้พลิกแพลงได้หลากหลายอย่างนะครับ พืชอายุสั้น ที่ปลูก วันสองวันได้ขายก็ถั่วงอกอย่างที่ว่าไว้นั่นแหละ เขาอุปมานะครับเรื่องถั่วงอก หรือจะเป็นพืชที่ปลูก เดือนสองเดือนได้เก็บมันก็มีมากมายนะครับ มีให้ท่านทำอ่ะถ้าท่านขยันนะครับ คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากนะครับ <laughs> คนคนขี้เกียจอยู่ที่ไหนก็สบายนะ <laughs> นี่ขนาดขี้เกียจอยู่ยังลำบากเนี่ย ถ้าขยันเนี่ยโอ้โหจะได้พักสักทีไหมเนี่ย <laughs> มันก็มีพืชอะไรที่ปลูกเร็วๆแล้วสร้างรายได้ สัตว์เลี้ยงที่อะไรที่เลี้ยงเร็วๆแล้วสร้างรายได้ให้ยังชีพได้ ก่อนที่สวนของท่าน พืชผลที่ท่านทำหรือฟาร์มปศุสัตว์ที่ท่านทำอย่างอื่นเนี่ย มันจะออกดอกออกผลให้ท่านเนาะ ไม่ใช่ว่า ทำแล้วก็บอกโอ้ยสี่ห้าปีแล้วก็ยังไม่คืนทุน ธรรมดานะครับ บางอย่างเนี่ย สวนยางกว่าเขาจะคืนทุนกว่าจะเลี้ยงชีพเขาได้ก็ใช้เวลากี่ปีนะครับ สวนทุเรียนเหมือนกันนะครับ แต่เราต้องมานั่งรอมันไหม นั่งรอสวนยางเจ็ดปีกว่าจะได้กรีด ไม่นะครับ เราจะกินอะไรอ่ะ ตอนนั้นเราก็ต้องทำอย่างอื่นดิ ถ้ามีอาชีพอย่างอื่น ค้าขายอย่างอื่น ธุรกิจอย่างอื่นท่านก็ทำไปได้นะ หรือถ้าไม่มีจะปลูกพืชอย่างอื่นไหมแซมไหม พืชผักอย่างอื่นไหม กิจกรรมอย่างอื่นไหมทำ มันก็พลิกแพลงไปได้นะครับ ถ้าวันหนึ่งที่เรามีรายได้จากสวน จากต่างๆที่จะเลี้ยงชีพได้แล้วก็ถอยออกมาจากอย่างอื่นนะครับ ก็จะไม่จำเป็นต้องปลูกถั่วงอกอีกต่อไปนะครับ ถ้ามะม่วงมันให้ดอกผลที่ยั่งยืนสำหรับ เราแล้วนะครับอ่ะแต่เหนือสิ่งอื่นใดไอ้โคกหนองนานั้นก็คือว่า แก่นแท้ของมันคือให้ พออยู่พอกินก่อน เกิดการสร้างความมั่นคงขั้นพื้นฐานของชีวิตในด้านของอะไรล่ะ ความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ มีบ่อปลา มีนาข้าว มีที่สำหรับปลูกพืชผัก มีความมั่นคงขั้นพื้นฐานเรื่องบ้านเรือน มีต้นไม้ที่โคกใช่ไหมเราปลูกต้นไม้ยืนต้นไว้ด้วย จะมีไม้ไว้ให้ลูกหลานสร้าง บ้านนะครับ เนี่ยไม้มะฮอกกานีสิบปีเนี่ยโตอย่างเงี้ยดูดิ ไม่ต้องไปพูดถึงแนวรั้วสวนผมนะครับ มีไม้สักอีกเป็นพันต้นนะครับ ไซส์ๆแบบนี้แหละไม้สักนะครับ เนี่ย จะมีความมั่นคงทางด้านบ้านเรือนด้วยถือว่าเป็นความมั่นคงขั้นพื้นฐานของชีวิตนะครับ ปลูกแค่แนวรั้วก็ยังได้ พื้นที่ตรงกลางแบบนี้ท่านไม่ต้องมาปลูกสวนป่าเหมือนผมก็ได้ ปลูกผลไม้ก็ได้ ถ้าท่านอยากปลูกผลไม้ เลี้ยงปศุสัตว์ก็ได้นะครับ หรือท่านไหนพื้นที่มากพอท่านจะต่อยอดจากความสวยงามที่ท่านทำเป็นโคกหนองนาแล้วไปทำรีสอร์ทก็ได้ ถ้ามีตังค์หน่อยก็ทำแม่งคอนโดไปเลยนะครับ <laughs> ทำสี่ห้าตึกเลยถ้าอยู่ในเมืองหน่อยใช่ไหม มันก็จะได้ความร่มรื่นได้บรรยากาศอะไร โอ้ยต่อยอดได้เยอะแยะนะครับ ท่านไหนเหมาะสมอยู่ใกล้เมืองหน่อยจะทำสนามฟุตบอลให้คนมา เตะก็ได้ ทำสนามไดกอล์ฟก็ได้ มาต่อยอดธุรกิจไปได้หมดนะครับ ไม่ใช่ว่าปรับโคกหนองนาแล้วไว้เอาแค่พออยู่พอกินอย่างเดียว อันนั้นเป็นขั้นพื้นฐาน แต่ท่านจะต่อยอดไปสู่อย่างอื่นมันก็ไปได้หมดแหละนะครับ ไม่ใช่ว่ามารอ เลี้ยงปลาขายอย่างเดียว ทำนาข้าวไว้กินอย่างเดียว อุ้ยตายห่าเลยอย่างนั้นนะครับ มันต่อยอดไปได้ จะปลูกพืชอะไรเสริมเข้าไปก็ปลูกได้ เลี้ยงสัตว์อะไรเสริมเข้าไปอีกก็เลี้ยงได้ ทำกิจกรรมต่อยอด จากนั้นทำธุรกิจอะไรต่อยอดจากนั้นได้หมดนะครับ ไม่มีจำกัดว่าห้ามทำนะครับ <laughs> อ่ะคลิปนี้นะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับ โคกหนองนานั้นนะครับ คือ ทำให้ มีอยู่มีกิน นะครับ ให้มันเกิดความมั่นคงขั้นพื้นฐานของชีวิต ทั้งในด้านความมั่นคงทางด้านอาหาร ความมั่นคงทางด้านที่อยู่อาศัยนะครับ ไปยันการต่อยอดความมั่นคงทางด้านรายได้นะครับ ปลูกอย่างอื่นเสริม เลี้ยงอย่างอื่นเสริม ทำกิจกรรมกิจการต่อยอด อยู่ในพื้นที่ถ้าท่านเหมาะสมกับบริบทพื้นที่และภูมิสังคมต่อยอดไปได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดมีแค่เงินอย่างเดียว อาจจะทำไม่ได้นะครับ ท่านต้องมีความรู้แล้วก็ มีความเพียร มีความพยายามด้วย มีความตั้งใจ มีความวิริยะด้วยนะครับ มีแค่เงิน ยากที่จะสำเร็จนะครับ มีแค่เงินกับความรู้แต่ไม่มีความเพียร ก็ยากที่จะสำเร็จนะครับ ให้มัน คล้องจองกันเนาะ ให้มันเกี่ยวเนื่องกัน ให้มันสัมพันธ์กันนะครับ มีเงิน มีความรู้ มี ความเพียรนะครับ แต่เงินในที่นี้ไม่จำเป็นต้องมีมากหรอก มีน้อยเราก็ทำตามน้อย มีมากก็อยากยิ่งใหญ่อลังการก็ทำได้ ไม่มีใครว่านะครับ เงินของท่านเนาะ ขอให้มันสมประสงค์แก่ท่านแล้วกันนะครับ